วัคซีนนะคะ มือเท้าปากเนี่ยจะเป็นแค่วัคซีนที่มีสายพันธุ์ Enterovirus เจ็ดสิบเอ็ด เท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะวัคซีนไม่สามารถอาจจะไม่สามารถป้องกันเชื้อ Coxsackie virus ได้นะคะ ดังนั้นการฉีดวัคซีนแล้วสามารถเป็นมือเท้าปากได้อยู่ไหมเอ่ย ก็เป็นได้นะคะ วัคซีนเนี่ยมันลดความรุนแรงจากผลแทรกซ้อนจากการติดเชื้อ Enterovirus เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งในประเทศไทยจริงๆตอนที่มันระบาดมันระบาดพวกจะเป็น Coxsackie virus ระบาดค่อนข้างเยอะนะคะ แต่บางคนอาจจะมีแจ็คพอตเจอ Enterovirus ด้วยนะคะ ดังนั้นการฉีดวัคซีนนะคะ ก็ถือว่าซื้อความเสี่ยงแล้วก็ฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของหมอนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ผลแทรกซ้อนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากเชื้อ Coxsackie virus หรือว่า Enterovirus เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ที่ทำให้เกิดอาการหัวใจอักเสบในเด็ก หรือว่าก้านสมองอักเสบ หรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบในเด็กเนี่ย จริงๆทั้งสอง สองไวรัสนี้ก็ทำให้เกิดได้นะคะ แต่ว่าตัว Enterovirus เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยจะค่อนข้างดุเดือด แล้วก็เจอได้